มาดูผิวพระกับเนื้อพระนะครับ องค์นี้ถือว่าผิวที่สมบูรณ์มาก ทุกอย่างนะครับ เป็นพระที่ผิวยังไม่เปิดหรือว่าเนื้อยังไม่ถลอกปอกเปิกนั่นเองนะครับ พระส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะจะเป็นเนื้อช้ำเนื้อเปิดทั้งสิ้น แต่ว่าองค์นี้คราบขาวๆคราบแป้งโรยพิมพ์คราบฝุ่นเหล่านี้นะครับ ยังไม่เปิดเลยนะครับ ถือว่าเป็นความสมบูรณ์มากๆลักษณะอย่างนี้ หลังก็เช่นเดียวกันครับ ผิวนะครับ เราจะเห็นว่าหลังก็ยังไม่เปิดเห็นไหมเป็นลักษณะหลังยังไม่เปิด ผิวแบบนี้ถือว่าเป็นผิวระดับ masterpiece เลย เวลาเราส่องปุ๊บเราก็จะเห็นหาจุดที่จะส่องดูเนื้อในส่วนใหญ่จะเป็นใบหน้าหน้าอกท่านหรือว่าตามเส้นซุ้มนี้นะฮะเส้นซุ้ม แล้วผิวนะครับก็จะมีร่องมีรูมีการหดการเหี่ยวมีมวลสารมีการแตกปรินะครับ มีลักษณะของเม็ดผงพุทธคุณต่างๆ เรามาลงกล้องดูผิวกัน นี่ครับ นี่เห็นไหมขยายอีกหน่อยหนึ่งขยายอีกหน่อยดูผิว นี่ครับ ใบหน้าองค์พระท่านเป็นไงครับ สวยงามมากมีความหนึบความนุ่มมากเห็นไหมครับหนึบนุ่มสุดๆเลยเห็นไหมนี่ครับ ลักษณะของหน้าอกนี่ครับ เราดูผิวดูเนื้อในองค์พระลักษณะตรงแขนเห็นไหมจะมีลักษณะเม็ดขาวๆที่อยู่ข้างในฟูๆนั่นแหละครับ ตรงขาก็เช่นเดียวกันนะเลยตรงเส้นซุ้ม ส่วนที่เป็นส่วนสูงทั้งหลายนะครับ เราจะส่องดูเนื้อด้านในได้นี่ครับ เนื้อด้านใน ส่วนพื้นเราก็จะเห็นลักษณะของคราบขาวที่สวยงามมากองค์นี้เป็นไงคราบสวยมากๆเห็นไหมครับ แล้วก็ร่องรูต่างๆ โอ้โหนี่คือสวรรค์ของนักส่องพระสมเด็จจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นสวรรค์จริงๆเนาะพี่น้อง สวรรค์อยู่บนดินเนี่ยความสุขที่หาได้ง่ายๆนะครับ จากการส่องพระสมเด็จนี่แหละครับ นี่ครับผิวพระ ลักษณะด้านหลังก็จะผิวเห็นไหมครับโอ้โหสุดๆนี่ครับ นี่คือผิวพระนี่ลักษณะร่องรูต่างๆ ที่เราจะเห็นเกิดขึ้นได้นะครับ ในพระสมเด็จที่เนื้อยังไม่เปิดแบบนี้นะครับ จะมีผิวพระลักษณะแบบนี้ สวยงามคลาสสิกมากเนาะพี่น้องที่เคารพทุกท่าน สุดๆเลยครับ